ริทร้องเพลงนะครับ เอาจริงๆแล้วถึงแม้ว่าริทจะมองไม่ค่อยเห็นหน้าของทุกคนแต่ริทก็รู้ว่าทุกคนมีความสุข นะฮะอาจจะเอาไฟส่องใต้คางกันเหมือนผี นี่เออพอไม่เห็นก็เอาไฟต่องส่องใต้คางมันยิ่งไฟเขียวๆอยู่นะฮะ ผีใบตอง อ่ะนะไหนอ่า ไหนใครเป็นคนขอนขอเปิดไฟหน่อยครับไหนใครเป็นคนขอนแก่นขอยกมือหน่อยเร็ว โอ้โห ไหนใครมาจากกรุงเทพยกมือหน่อยเร็วโอ้โห ใครมาจากภาคเหนือยกมือหน่อยเร็วโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะใครมาจากภาคใต้ยกมือหน่อยเร็ว โอ้โหสุดยอดเอาไหนใครอยากเป็นลูกสะใภ้คนขอนแก่นยกมือหน่อยเร็ว อ่ะ ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ขอนแก่นก็เลือกเอาว่า อยากเป็นของใคร ถ้าถ้าอยากเป็นของพี่โตโน่ก็อยู่ได้แค่จังหวัดเดียวได้แค่ขอนแก่นถ้าอยากเป็นของลิศก็อยู่ที่ขอนแก่นและร้อยเอ็ดเออ อยากไปจังหวัดไหนก็เลือกเอานะฮะ จังหวัดไหนนะ โอเคโอเครอบหน้าจะไปจัดร้อยเอ็ดนะครับ เนี่ยอ่ะนะฮะโอ้ โอเคเอาไฟลงครับ พอพอพออะไรนะพอเปิดไฟ มันก็มันก็สว่างอะนะแต่พอเห็นหน้ามันก็เขิน อ่ะนะฮะ เพลงต่อไปนะฮะผมขึ้นต้นง่ายๆเลยเวลาจะส่งเข้าเพลงก็เพลงต่อไปนี่นะฮะปกติไม่มีในสถิติของลิทเดอะสตาร์แต่วันนี้ก็ทำนะฮะ เพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่ทุกคนเคยฟังกันมาแล้วแหละนะฮะแต่เคยฟังแค่รอบเดียวเท่านั้น เพราะว่าใครตอบว่าใช่สิ ใช่สี่ร้องอยู่ทุกงาน คนร้องยังเบื่อเลย ไม่ต้องถามว่าคนฟังจะชินชาแค่ไหนนะฮะเออ ฮะ ไม่เบื่อ โอเคถ้างานต่อไปร้องร้องเพลงสี่เพลงก็ใช่สี่สี่รอบ ไม่ไหวนะอ่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ลิศเคยร้องครั้งเดียวเพราะว่า นิยาย คือเพลงนิยายเนี่ย ร้องเฉยๆก็ร้องได้อยู่หรอกแต่ทำให้เหมือนศิลปินต้นแบบมันทำยาก คนอะไรก็ไม่รู้ร้องเพลงเหมือนโกรธใครอยู่ตลอดเวลา หน้าเขาจะเป็นอย่างนี้หน้าเป็นอย่างนี้ ขาเป็นอย่างนี้ เอาขอเสียงหน่อย อย่างนี้
รอร้องเพลงต่อไปอยู่เนี่ย Love you.
ครั้งหน้าก็ถือไมค์มาด้วยดิชอบใช้ไมค์คนอื่น รอเลย โอ้ยตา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 ย ไม่เป็นไรนะครับวันนี้กินจนเป็นลมได้เลยเพราะนี่คือคณะแพทย์นะครับหน่วยปฐมพยาบาลมีแน่นอนนะฮะเออ เพลงต่อไปนะฮะ เคยร้องครั้งเดียวเพราะว่าร้องตอนประกวดเดอะสตาร์นะครับ ลิศเป็นเพลงที่หลายๆคนประทับใจนะครับจากที่ลิศฟังมาอยู่มามาจากรอบๆข้าง ฮะ เออก่อนที่ลิศจะโดนพี่โตโน่ตบหัวอีกรอบหนึ่งนะฮะ ขอเข้าเพลงกันดีกว่านะครับเพลงนี้ทุกคนต้องจำมาได้แน่นอนนะครับเธอรู้หรือเปล่าครับ อาจจะดูว่ามันนานผ่านมานานล่วงเลยไป อาจจะดูว่าหัวใจของฉันมันชินและชา ดูไม่เป็นทุกข์ดูไม่เสียใจเหมือนคนไม่มีน้ำตา อาจจะดูว่าดีกว่าจากวันนั้น อาจจะดูเหมือนแข็งแรงแข็งกว่าวันที่เธอไป อาจจะดูเหมือนลืมง่ายคล้ายๆไม่มีอะไร มันไม่ใช่เลยมันไม่ใช่เลยยังไม่เคยลืมเลือนเธอไป ไม่ว่านานเท่าไร เธอรู้หรือเปล่า ว่ามันเจ็บปวดรวดร้าวและทรมาน เมื่อรู้ว่าไม่มีใคร เธอรู้หรือเปล่า ความเหงากับความว่างเปล่าปวดร้าวเพียงใด เมื่อต้องคอยแต่คนที่ไม่มีวันกลับมา เธอรู้หรือเปล่า ว่ามันเจ็บปวดรวดร้าวและทรมาน เมื่อรู้ว่าไม่มีใคร เธอรู้หรือเปล่า ความเหงากับความว่างเปล่าปวดร้าวเพียงใด เมื่อต้องคอยแต่คนที่ไม่มีวันกลับมา เมื่อต้องคอยแต่คนที่ไม่มีวัน กลับ มา ขอบคุณครับ เธอรู้หรือเปล่านะครับ หวังว่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนจำได้ นะฮะเป็นชื่อเพลงไม่ใช่ประโยคคำถามนะฮะ เธอรู้หรือเปล่านะครับเป็นรู้สึกว่าจะเป็นสัปดาห์เดียวนะครับในทุกสัปดาห์ที่เรามาที่หน้าลิจะไม่ยิ้มเออนะครับ ตอนนั้นก็แอบเปิดไปดูคลิปตัวเองก็เฮ้ยตลกดีเหมือนกันเลยนะครับผมเออ นะ น่ารักอ่ะใช่ไหม อ่ะนะครับ นักร้องคนต่อไปนะครับ ที่จะมาพบกับทุกคนนะครับ เขาคงจะโบกเวกโวยวายอยู่ข้างหลังเวทีแล้ว นะฮะ เอาไหนขอป้ายเขาสูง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 เออนะครับ นักร้องคนต่อไป ขอเชิญทุกคนพบกับ นักร้องหน้ามนคนหน้าปากกะโฮ ขอเชิญพบกับโตโน่เดอะสตาร์